ครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดูนี่นะครับขมิ้นครับนี่คือขมิ้นชันนี่เหลืองอ๋อยเลยเดี๋ยวหักให้เพื่อนดูนะ นี่ครับ เหลืองจนออกจะเป็นสีส้มเลยอะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเอาเข้ามาปลูกนะครับ เดี๋ยวหาต้นกัน เรามีต้นอยู่ในนี้แล้วนะครับ นี่ นี่ครับมีเง่ามีต้นอย่างนี้นะ เราก็จะเอาเขาไปเป็นต้นพันธุ์นะครับ ในสวนเราเราจะเพื่อนๆจะเอาหัวแบบนี้เนี่ยนะครับหักหัวแบบนี้ปลูกเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาต้นเขาปลูกนะครับขมิ้นนะครับ ขมิ้นเคอร์มินนะครับสมุนไพรโบราณในสูตรตำราแผนไทยนะครับที่ยอมรับกันหรือใช้ประจำในสาธารณสุขทุกวันนี้ก็คือใช้ในการ เคลือบกระเพาะนะครับเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ใช้ในการความงามเนาะขมิ้นนะครับพอกินเข้าไปแล้วนี่นะครับ เพื่อนๆก็จะผิวเหลืองสีทองนี่นะครับเนาะ ในหลายท่านเขาก็กินเพื่อให้ผิวสวยงามนะครับเป็นสีเหลืองทอง ขมิ้นนะครับสูตรเข้าตำรายาไทยโบราณเยอะแยะเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็ทำน้ำมันนี่นะครับเนาะในการทาบาดแผลต่างๆด้วยนะครับ นี่ครับขมิ้นครับปลูกรักษาสายพันธุ์ปลูกง่ายขมิ้นนี้คือขมิ้นชันนะครับเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ